สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาจัดห้องนะคะ เพราะว่าห้องเราคือรกไม่ไหวแล้วแม่
มึงควรจัดตั้งนานแล้วค่ะ
มันต้องโดนจัดระเบียบหน่อยนิดนึงทุกคนก็คือไปดูกันค่ะ มุมที่เราอยากจัดที่สุดก็คือมุมนี้นะคะ มุมทำงานเราได้เอาเก้าอี้ออกแล้วนะตรงเนี้ย แล้วตรงนี้ก็คือแบบขวดน้ำอะไรก็ไม่รู้ตรงเนี้ยก็คือจะสะอาดหมดเลย
ให้กำลังใจด้วยนะคะ
ก็เริ่มไปเลยสิจ๊ะอันดับแรกก็คือเอาของออกไปก่อน เพราะรกมากๆ นั่นแหละทุกคนคือตอนแรกอะก็คือเราจะไม่จัดแล้วนะ แต่รู้สึกว่าห้องนอนเราเนี่ยมันเหมือนไม่ใช่ห้องแหละ มันควรจัดแหละ เอกสารก็คือกองกองกันไว้เวลาหาก็คือมึงของกูอยู่ไหน ของกูมันหายยัง ก็คือถ้าไม่จัดตอนนี้ก็คือปลวกกิน เอกสารอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด งง เอาไม้กวาดมาปัดกลัวสะอาดมาก feel ดูรู้เลย อีนี่ขี้เกียจแน่นอน ใช่จ้ะ ไม่ต้องคาดหวังอะไรกับเรานะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็คือแบบตัดแบบเงาเงาๆคนแบบไม่มีอะไรทำก็เลยมานั่งตัด YouTube เล่นใดๆยังไง เออ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วอ่ะเขินจังนั่นแหละก็ดูไปนะจ๊ะคลายความเหงา เหมือนคนไม่มีอะไรทำมาดู เออ ก็คิดว่าตอนเนี้ยผ่านมาครึ่งทางแล้วแหละ ตอนนี้ก็ได้แปลงร่างเป็นมนุษย์ป้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก็คือแบบมัดกรุบกริบ เราก็จะมาดูนะคะ ก็คือแล้วตรงเนี้ยคือสะอาด ตรงนี้คือสะอาดแล้วนะ แต่ตรงเนี้ยอะไรก่อน อะไรก่อน จัดตรงนั้นสะอาดมาจากตรงนี้ต่อ โอเคได้ เริ่ม ห้องก็คือขยะเยอะมากเวอร์ ไหนจะฝุ่นใดๆเอ่ย ไม่เหมือนคนอยู่เลยเหมือนหยอกๆจ้าเรานี่แหละอยู่ ก็ทำนะคะทุกคนก็ทำประจำ ห้องมันก็ต้องรกปกติไหมอ่ะโอ้นั่นแหละ มุมนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยนะคะทุกคนก็แบบเบลๆแล้วก็จะเก้าอี้มาตั้งตรงนี้นะจ๊ะ ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อย เอาตัวเองไปทำอะไรก่อน จัดห้องเหรอ จัดห้องยังไง มียังไง มึงทำอะไร กูมาทำอะไรกูมาทำอะไร เราก็จะไปเรียนกันต่อนะคะ ก็คือห้องเราต้องเสร็จห้องเราก็ต้องสะอาดวันนี้เราต้องนอนแบบห้องแบบสะอาดนะจ๊ะหลังจากที่เราไปบดอะไรไม่รู้มา ไปจ้ะ ที่เราจะจัดอันดับต่อไปนะคะก็คือดีค่ะ น้องสุดยอดมากตรงนี้คือแบบเป็นที่ที่เยี่ยมที่สุด คือตรงเนี้ยมันจะเป็นตรงที่รกที่สุดเพราะว่าเราเข้ามาในห้องมันก็คือติดกับประตูห้องใช่ไหมพอเราเข้ามาปุ๊บเราก็จะเอาของแบบกรุบกริบอะไรมาวางแล้วก็โยนไว้ตรงนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นที่แบบ รกที่สุดจ้า ของที่อยู่บริเวณตรงเนี้ยก็คือลงนี่หมดแล้วก็คือสะอาดแล้วนี่คือสะอาดแล้วนะทุกคน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการจัดห้องของเรา ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย มันก็ไม่ต่างจากเมื่อก่อนมากเลยเนี่ย โต๊ะน้องคนนี้ก็คือเริ่มสะอาดนะทุกคนตรงนี้จะเป็นคลิปพวกทาผิวนู่นนี่นั่นใดๆเอ่ยพวกคลีนซิ่งนะคะตัวนี้ก็จะเป็นพวกลงพวกลิป ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนโต๊ะน้องคนนี้เนาะ มาค่ะทุกคนสำหรับคลิปจัดห้องของเราก็คือยังเหมือนเดิมเนาะเหมือนเดิมนะทุกคนเราว่า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย